เชิญคุณคันชิตสายชูนะครับกำนันตำบลแม่ลานนะครับถวายพระพุทธพระธรรมครับ พระพระพุทธครับ
ทำของนี้
ต่อไปขอเรียนเชิญคุณมนตรีกุลุนนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองมะล้อนะครับ ถวายพระธรรมครับ
นี่นี่แล้วจะเอามกไหน อืม
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณอำนวยเมาคำรีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าหกนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณประสานกันทอุดนะครับผู้ใหญ่บ้าน บ้านแม่ลานครับ
ยิ้มเห็นเนอะพ่อหลวงสัน <laughs>
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณน้อยเมืองเต็มนะครับผู้ใหญ่บ้าน บ้านแม่กองวะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณชวลิตสุทยะผู้ใหญ่บ้าน บ้านห้วยไสขาวครับ
บ่ได้พ่อหลวงแน่ดอก
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณวรรณาธรรมสิทธิ์นะครับผู้ใหญ่บ้าน
แม่ดีดท้าย
ดิดขายนะครับ คุณวรรณาดิดขาย อ่าขอโทษนะครับขอโทษขอโทษ
พูดก่อน
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับคุณอนงนาถนะครับธรรมสิทธิ์นะครับ พ่อหลวงใหม่เนาะ คนเคยนะครับ อ่าลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณอุบลสิทธิวรรัตน์นะครับมอบให้พ่ออาจารย์ครับ ไม่เป็นไร